สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถนะครับ เป็น HYUNDAI นะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ตัว Touring นะครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับ เราได้มาแบบสวยๆ สภาพนี้เลยนะครับ ได้มาถึงแล้วเอามาขายเลยนะครับ นี่ วันนี้เราก็อยู่กันที่เต็นท์รถปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวรถสวยๆให้หนึ่งคันนะครับ นี่เป็นฮุนไดนะครับผมก่อนติดก่อนที่จะไปชมรถนะครับ ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ เป็นฮุนไดนะครับ สีเทานะครับ ตัว Touring นะครับ Touring นะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ปี สิบสาม นะครับ นี่ นี่สวยๆเลยนะครับ ออปชั่นปึ๊บ นี่ครับผมฮุนไดนะครับ Touring นะครับ H วัน นะครับ ตัวนี้ เราไปดูด้านในนะครับ นี่นะครับผมสวยเลยนะครับคันนี้ สวยงามมากนะครับคันนี้ นี่ครับน็อตไม่มีขยับ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับผมนี่ HYUNDAI H วัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับผม นี่ครับผมหรูหราหมาเห่า นี่ครับ เกียร์ manual ครับ ได้หน้าจอด้วยนะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้นำเสนอ HYUNDAI H วัน นะครับ สองจุดห้า Touring นะครับผม ปี สองพันสิบสาม นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขาย ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ยินดีบริการครับผม